งาน SportTech and Wellness Asia นะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา แล้วเราก็ใช้แพลตฟอร์มเดียวกันนะคะ ซี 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 เรามี Challenge ให้คนที่มาร่วมออกงานกับเรา แล้วก็คนที่มาร่วมงานชมงานเนี่ยสามารถดาวน์โหลดเข้าชมงานได้ฟรี แล้วยังในขณะเดียวกันนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดลงแอป ซี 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 เพื่อรับของสมนาคุณสมนาคุณกับจากผู้ร่วมออกบูธกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนสามารถดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ฟรีค่ะ
ถามถึงคอนเซปต์การจัดงานในปีนี้อะค่ะ
คอนเซปต์การจัดงานในปีนี้นะคะ เราจะเน้นถึงเรื่องของการ connect collaboration เพื่อ motivate ให้สู่ goal เดียวกันคือความมีสุขภาพดีนะคะ ถ้าการมีสุขภาพดีก็เป็นตัวหนึ่งที่ส่งเสริมเศรษฐกิจของภาพรวมของประเทศได้ด้วยตามที่ท่านผอ.ได้กล่าวไว้เบื้องต้นค่ะ
มีทั้งหมดกี่บูธครับที่มาออกงานแล้วมีมาจากกี่ประเทศบ้าง
ค่ะผู้ที่มาร่วมงานเราเนี่ยประมาณ แปดสิบ แบรนด์นะคะ แล้วก็มีทั้งผู้ประกอบการผู้ผลิตจากประเทศไทยเอง แล้วก็ต่างประเทศอย่างเช่นประเทศจีน ประเทศเกาหลี ประเทศอังกฤษ สวิตเซอร์แลนด์ เยอรมัน ซึ่งสำหรับในงานนี้ค่ะ เราก็จะมี latest innovation เพิ่งโชว์ตัวเปิดตัวครั้งแรกในเมืองไทย จากสวิตเซอร์แลนด์ ก็จะเจอกันได้ในงาน เพราะฉะนั้นสามารถไปเยี่ยมชมในงานได้ เนื่องจากว่าเราก็ได้มีการทำความร่วมมือนะคะ ก็ในส่วนของคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพที่มอเกษตรบางเขนนะคะมี initiative ร่วมกัน แล้วก็ถือว่าของมอเกษตรที่บางเขนเนี่ยก็เดินทางสะดวกทั้งรถไฟฟ้าสายสีเขียวได้ลงสถานีมอเกษตร ซึ่งคนที่สนใจสุขภาพหรืออยากชมงานเนี่ยก็สามารถ access ได้ง่ายๆ หรือว่าถ้ามาจากสายสีแดงก็ลงที่สถานีบางเขน หรือว่าถ้าเอารถมาก็สามารถมีที่รองรับในการจอดรถค่ะ เพราะฉะนั้นสะดวกสบายค่ะ
วางเป้าหมายไว้ไหมคะว่าจะเกิดการเจรจาของอุตสาหกรรมทางด้านกีฬาจากงาน
แน่นอนค่ะ เพราะว่างานนี้ถือว่าเป็นการเปิดตัวของหลายๆสินค้าทั้งของไทยและของต่างประเทศ อย่างที่กล่าวมาเมื่อเมื่อสักครู่ก็มีการเจรจาซื้อขายกันก่อนที่จะของจะเข้ามาถึงเมืองไทยแล้ว แล้วทาง Eco Lifestyle เนี่ยก็ได้มาเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกในงานเรา เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นได้ว่าน่าจะมีแนวโน้มที่ดี นอกจาก Eco Lifestyle แล้วก็จะมีบริษัทที่เป็น โอ อี เอ็ม อีกหลายเจ้านะคะที่มาร่วมออกงานด้วย